สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันพุธ 10:30 น.นะคะ เศรษฐกิจติดตา โดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 29 มีนาคมนะคะ 2566 นะคะ พี่ตาก็จะมีประเด็นนะคะที่จะมาพูดถึงนะคะ ในวันนี้มี 5 เรื่อง 6 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็ 2 เรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องของ สัปดาห์ที่แล้วนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมกนง.เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเรานะคะ เรื่องเงินเฟ้อของสหรัฐแล้วก็เงินเฟ้อของทางฝั่งยูโรแอเรียนะคะ เรามาไล่ไปทีละประเด็นนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Key Event นะคะก็คือ เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยนะคะตามที่ตลาดคาดนะทำให้ตัว Federal Funds Rate นะคะอยู่ที่ 4.75 ถึง 5% นะคะ สิ่งที่พี่ตาสนใจคือแถลงการหลังการประชุมเนี่ยเขามีการใช้คำว่า some additional policy firming may be appropriate นะคะ แทนคำว่า ongoing increases in the target range will be appropriate ตรงนี้เนี่ยบอกเราว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันใกล้จบแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าดูชาร์ตที่พี่ตาแปะให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ตัว Federal Funds Rate นะอยู่ที่ 4.75 ถึง 5% นะคะในขณะที่ตัว Core PCE อยู่ที่ 4.7% นะคะล่าสุด ในเดือน มกราคมเนี่ยอยู่ที่ 4.7% นะจะเห็นว่าระดับดอกเบี้ยเนี่ยมัน cover นะตัวเงินเฟ้อแล้วนะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเฟดก็ น่าจะใกล้จบการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะทาง MUFG เนี่ยคิดว่าจะขึ้นอีกครั้งเดียวนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยนโยบายจะอยู่ที่ 5 ถึง 5.25% นะคะแล้วก็จะเริ่มเห็นเฟดลดดอกเบี้ยนะคะในไตรมาส 4 ปีนี้นะคะนั่นเป็นเรื่องแรกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่เราคิดว่ามันน่าสนใจมากๆคือ เราพบว่า FOMC เนี่ยนะคือแต่เดิมเนี่ยเวลาที่เขาทำ projection นะคะคือกรรมการเฟดแต่ละท่านท่านก็จะคาดการณ์ของท่านนะแล้วก็ มาสรุปกันเนี่ยจะพบว่านะสำหรับปี 2023 นะคะตั้งแต่เดือน มิถุนาปี 2021 เนี่ยเขาคาดการณ์ตัวคือ dot plot ของตัวค่ากลางนะของ Federal Funds Rate นะก็คือการค่ากลางของการคาดการณ์ของท่านเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะคะ ทุกรอบการประชุมขึ้นมาเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ยในการประชุมเดือนมีนาคมเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วนะคะท่านเริ่มมองตัว Federal Funds Rate ว่าจะสูงสุดที่ 5.1% นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสายที่ดีนะคะแล้วถ้าเราดู การคาดการณ์เนี่ยจะเห็นว่าท่านปรับเพิ่มการคาดการณ์เงินเฟ้อไม่เยอะนะคะตัวเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะที่วัดโดย Core PCE นะคะ 2023 3.6 นะต้องบอกว่าวิธีอ่านนะคะวิธีอ่านตารางของ FOMC projection จะต้องอ่านอย่างนี้นะคะ ตัว Real GDP นะคะ Unemployment Rate เนี่ยทั้งหมดเป็นค่านะของไตรมาส 4 นะคะปี 2023 เทียบกับไตรมาส 4 ปี 2022 นะคะพี่ได้เห็น หลายแห่งเลยนะจะไปมองว่ามันคือค่าเฉลี่ยทั้งปีไม่ใช่นะคะนี่เป็นไตรมาส 4 นะต้องเรียนว่าวิธีอ่านค่าของเฟดต้องอ่านอย่างนี้นะคะสำหรับตาราง projection นะคะแล้วก็สิ้นปีนะก็คือมองว่าดอกเบี้ยนโยบายจะเห็นว่าไม่เปลี่ยนนะ 5.1 ยังคงอยู่ที่ 5.1 เท่าเดิมนะเป็นครั้งแรกนะนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2021 นะคะที่เขาหยุดปรับเพิ่มการคาดการณ์ตัวดอกเบี้ยของปี 2023 นะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยปี 2024 ยังปรับเพิ่มอยู่นะคะปี 2024 ยังปรับเพิ่มอยู่เนี่ยอันนี้ก็แปลว่าการคัดดอกเบี้ยเนี่ยแต่เดิมที่คิดว่าจะคัด 100 บิปนะคะในปีหน้าเนี่ยอาจจะคัดแค่ 75 บิปนะอันนี้ก็สะท้อนภาพเงินเฟ้อนะคะที่จะค่อนข้าง เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ sticky หน่อยจะเห็นว่าการคาดการณ์ตัว Core PCE เนี่ยไตรมาส 4 ก็อยู่ที่ 3.6% นะคะเทียบกับ 3.5% ในการคาดการณ์ตอนเดือนธันวาคมก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่ถ้าดู longer run ก็คือดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยก็คือเฟดเนี่ยก็คงจะบ่ายหน้านะคะไปหาระดับที่ประมาณ 2.5% เพราะนั้นทิศทางของดอกเบี้ยของสหรัฐก็คือจะ peak น่าจะ peak ตอน กลางปีนี้นะคะแล้วลงเรื่อยๆนะคะลงเรื่อยๆอันนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดพันธบัตรนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะคะส่วนกรุงศรีนะคะทางกรุงศรีรีเสิร์ชเนี่ยตอนนับแต่นี้พี่ตาก็จะใช้นะคะเอามุมมองของทางแบงก์กรุงศรีนะคะของ MUFG นะคะซึ่ง เป็นบริษัทแม่บริษัทแม่ของแม่ของเราเนี่ยก็เอามาประมวลนะคะแล้วเพื่อ มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะต่อนักลงทุนนะคะทางกรุงศรีรีเสิร์ชเนี่ยท่านมองว่านะคะมองว่าในช่วง ความกังวลเนี่ยนับจากนี้เนี่ยความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยจะมีน้ำหนักน้อยลงนะคะในกรณีของสหรัฐในขณะที่ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น stagflation นะคะก็คือ เศรษฐกิจแย่แล้วเงินเฟ้อสูงหรือว่า recession นะคะคือเงินเฟ้ออาจจะ soft ลงนะแล้วก็เศรษฐกิจติดลบเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนะอันนี้ก็สอดคล้องกับวิวของทาง MUFG นะก็มองว่าสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่ recession นะคะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็คือ GDP ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 จะติดลบ 2 ไตรมาสนะคะอันนี้ก็เป็นวิวของทางสหรัฐนะคะส่วนทางฝั่งยุโรปนะคะเราเห็นรายงานเงินเฟ้อนะคะของอังกฤษนะคะกระเด้งขึ้นไปนะจาก 10.1 เป็น 10.4 นะคะจากที่เคยลงมา 4 เดือนนะกลับมา rebound ขึ้นนะคะอันนี้ก็ สอดคล้องกันนะเราก็เห็น Bank of England ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนคิดว่าไอ้แบงก์ BOE จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยไหมนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยเงินเฟ้อที่ shot up ขึ้นอย่างนี้เนี่ยปรับตัวเร่งขึ้นเนี่ยทำให้ แบงก์ชาตินะ Bank of England ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะ25 basis point นะทำให้ตัว Bank Rate นะคะดอกเบี้ยนโยบายเขาเรียกว่า Bank Rate เนี่ยเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 4.25% นะอันนี้เป็นไปตามที่ consensus คาดนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือพี่เราไปอ่าน แถลงการณ์ก็ BOE ไม่ส่งสัญญาณเรื่องการหยุดขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะยังไม่ส่งสัญญาณอย่างทาง FOMC เนี่ยทางคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยท่านยังบอกว่า มีการคิดเรื่องการหยุดพักการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะแต่ในที่สุดเนี่ยมติของกรรมการของ FOMC ก็ยังมีมติให้ขึ้นนะคะแต่ BOE เนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณเรื่องการหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะคะเพราะนั้นภาพอย่างนี้เนี่ยทาง MUFG คิดว่า BOE น่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะตัว Bank Rate เนี่ยคงจะขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะทำให้ตัว Bank Rate น่าจะอยู่ที่ 4.5% นะคะแล้วก็อาจจะเริ่มเห็นการคัดดอกเบี้ยนะซึ่ง มุมมองในเชิงของดอกเบี้ยของ BOE กับของ Fed เนี่ยทาง BOE ทาง MUFG มองคล้ายกันนะคะก็คือจะเริ่มคัดได้ในปีนี้เพราะว่าอย่างตัว GDP ของอังกฤษเนี่ยทาง MUFG คิดว่าน่าจะติดลบประมาณ 0.1% นะในขณะที่ของอเมริกาเนี่ยน่าจะโต 0.6% นะคะ year on year นะคะอันนี้ก็เป็นภาพของตัวฝั่งยุโรปและอเมริกานี่คือเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วนะคะส่วนสัปดาห์นี้แน่นอนว่า ทุกวันพุธนะคะกนง.นะท่านก็ปีหนึ่งท่านประชุม6ครั้งนะคะก็จะเลือกประชุมวันพุธคล้ายๆเฟดเลยนะคะก็จะ ขึ้นดอกเบี้ยไหมนะคะในการประชุมวันที่29มีนาคมนี้นะ MUFG ขึ้นคาดว่าจะขึ้นนะกรุงศรีรีเสิร์ชกับ Consensus ก็มองตรงกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ย25 บิปสู่ระดับ 1.75% นะคะเพราะว่าเท่าที่พี่ตาดูเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดที่ 3.8% แม้ว่า จะอ่อนลงนะคะ 3.8% ในเดือนกุมภาเนี่ยจะอ่อนลงจาก 5% ในเดือนมกราลงมาพอสมควรนะแต่เทียบกับ target 1-3% เนี่ยก็ยังเกิน target อยู่นะและแบงก์ชาติเองเนี่ยก็มองเศรษฐกิจในเชิงบวกนะคะเพราะฉะนั้นภาพอย่างนี้พี่ตาคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ทางกรุงศรีรีเสิร์ชคิดว่าจะขึ้นแล้วก็จะหยุดนะคะแปลว่ารอบนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นนะคะการตัดสินใจต้องดูว่าเป็นมติเอกฉันท์ไหมนะเวลาที่3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point ด้วยมติเอกฉันท์นะคะต้องดูว่ารอบนี้จะเป็นมติเอกฉันท์ไหมถ้าไม่เป็นมติเอกฉันท์อย่างเช่นถ้ามีบางท่านถือว่าน่าจะเริ่มคงดอกเบี้ยได้แล้วนะเพราะว่าตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยโตแค่ 1.9% เองนะคะเทียบกับตอนเดือนมกรา 3% เนี่ยก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยซอฟลงมาเยอะนะคะ ซึ่งตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยจริงๆจะสะท้อน ความแข็งแกร่งของ domestic demand นะได้ดีกว่าตัวเงินเฟ้อโดยรวม เพราะว่าตัวเงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยมีเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็อาหารสดเข้ามานะคะมีผลต่อเงินเฟ้อภาพอย่างนี้เนี่ยอาจจะเห็นนะคะสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น dovish hike นะคะคือขึ้นแล้วส่งสัญญาณว่าจะหยุดพักนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดก็คงจะต้องติดตามดูนะคะว่าแบงก์ชาตินะท่านจะ ส่งสัญญาณหยุดไหมนะคะคือถ้าสมมติว่าไม่ถามว่าเอ๊ะท่านจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยไหมในรอบนี้พี่ตาคิดว่าอาจจะไม่นะคะอาจจะไม่อาจจะขึ้นนะเพราะว่าตัวดอกเบี้ยนโยบายเราไม่ได้สูงนะแต่ขึ้นแล้วน่าจะหยุดนะเพราะว่า บ้านเราจริงๆต้องบอกว่าจุดที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยน่าจะอยู่ที่เรื่องของหนี้ของครัวเรือนนะคะอยู่ในระดับสูงนะถึงแม้ว่าจะลดระดับลงมาไม่ถึง 90% ของ GDP แล้วเนี่ยแต่ระดับ 80 ปลายๆเนี่ยไม่ได้ต่ำนะคะแล้วถ้าไปดู จริงมีงานศึกษาของแบงก์ชาติเนี่ยไปดู หนี้นะคะว่าเป็นหนี้ประเภทไหนนะในแง่ของครัวเรือนเนี่ยปรากฏว่าเป็นหนี้เพื่อการบริโภคเยอะนะคะเป็นหนี้สำหรับ ซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยประมาณ 35% คือถ้าเป็นหนี้บ้านเนี่ยถือว่ายังไง ลูกหนี้น่าจะมีวินัยนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีบ้านอยู่นะคะ ถ้าดูของต่างชาติเนี่ยต่างประเทศในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเขาเป็นหนี้สำหรับซื้อบ้านเนี่ยประมาณ 75-80% นะแต่ของเราเนี่ยประมาณ 35% นะแปลว่าที่เหลือเนี่ยเป็นหนี้ที่คือเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยตามหลักของเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเป็น investment นะคะไม่ใช่ consumption นะท่านอย่างเช่นเวลาเราดู GDP ของอเมริกาเนี่ยเขาจะ decompose ให้เลยว่าเป็น residential investment นะนั่นคือการลงทุนในที่อยู่อาศัยนะคะไม่ได้เป็นการบริโภคนะคะแปลว่าตัวหนี้ครัวเรือนบ้านเราเนี่ยน่าจะ sensitive ต่อเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพราะนั้นพี่ตาคิดว่าแบงก์ดอกเบี้ยบ้านเราน่าจะปลายทางแล้วนะคะที่ 1.75% นะถ้าเกิดว่ามีการขึ้นเมื่อในวันนี้นะคะอย่างที่ตลาดคาดอย่างที่กรุงศรีคาดหรือว่า MUFG คาดนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่ตาคิดว่าน่าสนใจคือแถลงการนะ ของกนง.อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องประมาณการเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าถ้าเราจำกันได้ในการประชุมกนง.รอบที่แล้วเนี่ยท่านมีการปรับเพิ่มนะสมมติฐานตัวเลขนักท่องเที่ยวนะจากเดิมเนี่ย22 ล้านนะในปีนี้เป็น 25.5 ล้านแล้วปีหน้าเนี่ยจาก 31.5 เป็น 34 ล้านนะคำถามคือจะปรับ GDP ไหมนะจะปรับ GDP ไหมอาจจะคงก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านปรับตัวการส่งออกลงมานะคะอย่าลืมว่าถ้าเราเทียบกับของสภาพัฒน์นะคะซึ่งรอบนี้พี่ตาสนใจสิ่งที่สภาพัฒน์ present เพราะอะไรเพราะว่านานๆพี่ตาจะเห็นสภาพัฒน์เนี่ย มีมุมมองที่ conservative กว่าแบงก์ชาตินะคะคือท่านเนี่ยปรับเพิ่มคาดการณ์นะตัวนักท่องเที่ยวนะจากเดิม 23.5 นะเป็น 28 ล้านคนนะถ้าดูเนี่ยแบงก์ชาติท่านคาด 25.5 นะสภาพัฒน์มอง 28 ล้านนะคะแต่หั่นคาดการณ์ GDP ลงมานะเหลือค่ากลางเหลือ 3.2% ในปีนี้นะเพราะว่าท่านมองว่าตัวมูลค่าการส่งออกนะคะ ในรูป US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะติดลบ 1.6% นะคะในขณะที่แบงก์ชาติเนี่ยมองว่าจะขยายตัว 1% นะคะเพราะฉะนั้นพี่ตาคิดว่าต้องจับตาดูการปรับคาดการณ์นะตัวเศรษฐกิจนะคะว่าจะสะท้อนภาพการส่งออกนะคะที่แย่ลงจากคาดการณ์เดิมหรือเปล่านะคือท่านอาจจะ maintain คาดการณ์ GDP ที่ 3.7% ก็ได้นะคะหรือว่าท่านอาจจะหั่นลงมาก็ได้หรือจะปรับขึ้นอะไรต้องดูเหตุผลที่แบงก์ชาติใช้แต่ในความเห็นพี่ตาคิดว่าการปรับขึ้นน่าจะยากนะคะการปรับขึ้นน่าจะยากทางกรุงศรีรีเสิร์ชเนี่ยมองไว้ที่ 3.3% นะคะมองไว้ที่ 3.3% เรา conservative เมื่อเทียบกับที่แบงก์ชาติประเมินนะคะเรา conservative กว่านะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะคือนอกจากจะมีการประชุมกนง.แล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นวันที่ 31 นะคะจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจของเดือนกุมภาพันธ์นะคะตัวเลขที่สนใจกันมากๆก็คงเป็นเรื่องของการส่งออกการนำเข้านะคะของเดือนกุมภาพันธ์นะถ้าเราดูตามระบบ ศุลกากรนะคะเป็น custom basis นะซึ่งทางคนที่แถลงเนี่ยคือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยตลาดคิดว่าการส่งออกนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะติดลบ 7% year on year นะคะการนำเข้านะจะเพิ่ม 2.2% นะคะ ดุลการค้าที่น่าสนใจคือตลาดมองว่าการขาดดุลการค้าอาจจะขาดดุล 1,400 ล้านเหรียญนะแต่ในความเห็นที่เราพี่ตาคิดว่าอาจตัวเลขน่าจะน้อยกว่านี้นะคะน่าจะน้อยกว่านี้อาจจะอยู่ประมาณ 1,100 1,200 นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทิศทางของตัวเลขเนี่ยเทียบกับเดือนมกราที่ขาดดุล 4,000 ประมาณ 4,700 ล้านเหรียญเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลยนะคะดีขึ้นเยอะเลยนะถ้าเราดูระดับของดุลการค้านะคะระดับประมาณ 1,000 กว่าล้านเหรียญเนี่ยเราอาจจะเห็นดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลนะคะตลาดคิดว่าแบงก์ชาตินะคะจะแถลงวันที่ 31 นะคะว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยจะกลับมาเกินดุลจากขาดดุล 2,000 ล้านเนี่ยจะเกินดุล 890 ล้านเหรียญนะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น fundamental change นะที่น่าสนใจนะทางแบงก์กรุงศรีเนี่ยมองว่าทั้งปีเนี่ยเราจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณ 8,000 ล้านนะแปลว่าถ้าเราเอา 12 หารเนี่ยก็คือเดือนละเกือบ 700 ล้านเราควรจะเห็นการเกินดุลโดยเฉลี่ยประมาณเท่านั้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น fundamental change ที่สำคัญนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราขาดดุลประมาณ 1,700 ล้านเหรียญ 17,000 ล้านเหรียญนะคะเราขาดดุลเพราะว่ามีเรื่องของราคาน้ำมันที่แพงนะมีเรื่องของค่าเฟรทนะที่เพิ่มขึ้นแบบ 4 เท่าตัวนะแต่ปีนี้เนี่ย ค่าระวางเรือเนี่ยดูกลับมา normal แล้วนะเพราะนั้นเนี่ยตัวดุลบัญชีเดินสะพัดเราควรจะ improve ขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะการแถลงตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนกุมภาแล้วก็ดูว่าแบงก์ชาติท่านจะส่งสัญญาณสำหรับเดือนมีนาอย่างไรนะคะว่ามีทิศทางที่ยังคงหนุนด้วย domestic demand ไหมนะเพราะถ้าดูการคาดการณ์ของแบงก์ชาติเนี่ยเห็นว่าตัวที่เป็นพระเอกในปีนี้ก็นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะเป็นอุปสงค์ในประเทศนะคะแล้วก็มองว่าการอุปสงค์ในประเทศนะคะแล้วก็มองว่าการลงทุนก็ คือทั้ง domestic demand เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลข soft ลงนะคะ soft ลงแต่ถ้าเทียบ กับ item อื่น อย่างเช่นการส่งออกเนี่ยต้องบอกว่า domestic demand เป็น key driver นะของตัว growth ในปีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของบ้านเรานะส่วนของอเมริกานะคะในวันที่ 31 มีนาคมนะเราก็คงรู้ตอนกลางคืนนะคะวันที่ 31 เนี่ยก็วันศุกร์เนี่ยก็ดูตัวเลข core PCE นะคะว่า ตัวเลขจะแผ่วลงไหมนะคะซึ่งในความเห็นของตลาดเนี่ยตลาดคิดว่าตัว core PCE จะแผ่วลงนะเหลือ 5.1% year on year นะจาก 5.4% นะคะ ในเดือนมกราเหลือ 5.1% ในเดือนกุมภานะคะแล้วก็มองว่าตัว core PCE นะอาจจะเพิ่มทรงตัวนะคะในเดือนกุมภาที่ 4.7% เท่ากับเดือนมกราเลยนะแต่ถ้าดู month on month เนี่ยก็เพิ่มช้าลงนะถ้าเกิดว่าตัวเลขอย่างนี้เนี่ยก็จะหนุนให้เฟดใจดีขึ้นนะคะก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแค่อีกครั้งเดียวนะคะอย่างที่ MUFG กับทางกรุงศรีรีเสิร์ชคาดนะคะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือทิศทางการคาดการณ์นะตัว core PCE ของเฟดนะคะพี่ดาเอาตารางเมื่อกี้มาแปะให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าเฟดเองท่านก็มองว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะจะอ่อนลงเรื่อยๆอันนั้นก็ถือว่าต้องติดตามเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่ออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยตลาดก็จะกังวลเรื่องของดอกเบี้ยนะคะว่าอาจจะ higher for longer นะคะอันนั้นก็ต้องติดตามดูส่วนทางฝั่งยุโรปก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่เรียกว่าตัว HICP นะคะ ซึ่งตลาดมองว่าจะเพิ่มช้าลงนะจาก 8.5 นะคะล่าสุด 8.5 ในเดือนกุมภาเนี่ยเดือนมีนาจะเหลือ 7.5% นะคะแต่เงินเฟ้อพื้นฐานนะที่เป็นที่น่ากลัวคือจะอาจจะเร่งขึ้นนะคะจาก 5.6 เป็น 5.8% นะคะซึ่งถ้าขึ้นเร่งขึ้นจริงๆก็คือจะเร่งขึ้นเป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกันนะอันนี้แปลว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ ECB นะยังไม่จบนะคะทางMUFG คาดว่าเขาจะขึ้นตัว Deposit Facility Rate นะคะซึ่งต้องเรียนว่าของ ECB เขาจะมีดอกเบี้ย 3 ตัวนะคะจะมี 3 ตัวตัว Deposit Facility อยู่คอลัมน์นี้นะคะพี่ตาแปะตัวหนังสือโยไปนิดนึงนะคะก็ล่าสุดอยู่ที่ 3% เนี่ย ทาง MUFG คาดว่าจะขึ้นอีก 2 รอบนะคะในการประชุมวันที่ 4 พฤษภาแล้วก็ 15 มิถุนายนนะคะตอนปลายทางดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.5% แล้วก็ปีนี้เราจะไม่เห็น ECB ลดดอกเบี้ยนะคะเพราะว่าเงินเฟ้อยังเป็นปัจจัยที่ทาง ECB concern อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นทางเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นะคะที่พี่ตาจะมาสรุปให้ฟังนะคะก็พบกันใหม่นะคะเศรษฐกิจติดตานะคะ 10:30 น.ทุกวันพุธค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ